ใครที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ อย่าพลาดคันนี้ครับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบเอ็ด รายได้ หมื่นหนึ่งพัน ซื้อคนเดียวไม่ค้ำค่างวดประมาณ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น แถมจัดเต็มฟรีดาวน์ครับผมมาดูกันครับ รอบๆคันครับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้ค่างวด สี่พัน กว่าบาททำได้จริงครับผมบอไซค์ก็ สามพัน และคันนี้ สี่พัน เพิ่มอีกหน่อยครับคันนี้ไฟหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบโฮโลเจนและดวงโตๆแบบนี้ครับเครื่องยนต์สปอร์ตมากครับคันนี้ครับผมเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางให้ครับพี่แม็กเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานครับแต่เปลี่ยนแม็กให้แม็กเดิมจะไม่ใช่ลายนี้ครับผมยางเป็นยาง Bridgestone ครับผมภายในครับเป็นสีดำตัดสีเบรดครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้ากุญแจรีโมทมีไปให้ครบครับเกียร์ออโต้ขับง่ายสบายได้ครับฟิล์มติดให้ใหม่รอบคัน สี่สิบ หกสิบ ครับผมเป็นฟิล์มไฮครูอย่างดีครับผมคันนี้ครับนี่คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กครับ รถเปิดตูดได้ครับเก็บคงเก็บของได้ครับผมมีแผ่นปิดตรงนี้ให้ครับเวลามองจากกระจกด้านนอกครับ มีของตรงนี้ไม่ต้องกลัวหายครับยางอะไหล่มีไปให้ครับเบาะหลังพับลงได้ครับผมมาฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายครับรองรับน้ำมันโซฮอลเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบห้า อี ยี่สิบ คันนี้วันรับรถน้ำมันเต็มถังครับมาดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด เครื่องยนต์ตัวนี้ประจำอยู่ใน Toyota Yaris และ Vios ครับ นี่รถสวยๆครับผมเครื่องยนต์เดิมครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้กรองอากาศกรองแอร์พวกนี้ปุ้ยเปลี่ยนให้หมดแล้วครับใครสนใจครับค่างวดเบาๆครับ สี่พัน กว่าบาทอย่ารอช้าครับมีคันเดียวครับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบเอ็ด ครับค่าตัวครับสี่ไม่ใช่สี่ดิ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นครับ